สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะทำใบกิจกรรมที่ แปด คือการแก้สมการโดยที่ใช้หลายกระบวนการนะคะ ใช้คุณสมบัติหลายคุณสมบัตินะคะอ่ามันจะผสมจะเป็นตัวประยุกต์นะคะ โอเค มาเริ่มกันที่ตัวอย่างที่หนึ่งเลยแล้วกันนะคะ เอ่อเทคนิคการแก้สมการนะคะ ให้นักเรียนเอาการดำเนินการหลังสุดออกก่อน ตัวนี้ a หารสองบวกเก้านะคะ a หารสองบวกเก้าดังนั้นอะไรอยู่หลังสุดคือบวกเก้าดังนั้นจัดการกับบวกเก้าคือต้องลบเก้าทั้งสองข้างนะคะ ขึ้นต้นก่อน a ส่วนสองบวกเก้า เท่ากับสิบเก้าเขียนโจทย์ก่อนนะคะ ต่อมาเป็น a ส่วนสองบวกเก้าลบเก้าออกทั้ง สองข้างนะคะ ครูพยายามใช้ปากกาสีเดียวกันเพื่อนักเรียนจะได้ไม่ต้องแบบเปลี่ยนปากกาหลายหลายหลายสีนะคะ นักเรียนสังเกตบวกเก้าลบเก้าหายไปนะคะ ก็จะเหลือแค่ a ส่วนสองเท่ากับสิบเก้าลบเก้าเหลือสิบ ทีนี้ทำยังไงให้สองหายไปนะคะ a หารสองดังนั้นทำให้สองหายไปก็คือคูณด้วยสองทั้ง สองข้าง ดังนั้นตัวนี้ตัดกันสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองจึงเหลือ a ตัวเดียวมีค่าเท่ากับสิบคูณสองเป็นยี่สิบนั่นเองค่ะ ทุกครั้งอย่าลืมตรวจคำตอบนะคะ เอาเป็นว่าครูทัศนีจะตรวจคำตอบในเศษกระดาษให้ก็แล้วกันนะคะ โอเค ตรวจคำตอบเลยนะ ก็คือเอาค่า a ที่ได้นะคะ เอาค่า a ที่ได้เนี่ย ไปแทน a นะคะ ดังนั้นก็เป็นยี่สิบ หารด้วยสองบวกเก้าเท่ากับสิบเก้าจริงไหมลองเช็คดูนะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง สิบเป็นยี่สิบบวกสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าดังนั้นคำตอบที่ตอบเป็นยี่สิบจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ โอเค มาดูตัวอย่างที่สองข้อนี้ วิธีการปกติเราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ x บวกเจ็ดคูณสามหารสี่แต่คูณสามหารสี่สามารถแกะได้พร้อมๆกันนะคะ ดังนั้นเราจะต้องกำจัดตัวที่ดำเนินการหลังสุดออกก่อน อ่าเขียนโจทย์ก่อนนะคะ สามวงเล็บ x บวกเจ็ดวงเล็บ ส่วนสี่เท่ากับสิบห้าเราจะใช้หารก็ได้หรือใช้ส่วนก็ได้นะคะ ทำอย่างไรให้สามส่วนสี่หายไปเราเรียนแล้ววันก่อนนะคะ คือต้องคูณด้วยปิ้นจะลิ้นคือคูณด้วยอะไรจากสามส่วนสี่ ต้องเป็นสี่ส่วนสามเมื่อคูณด้านซ้ายก็ต้องคูณด้าน ขวาแบบนี้นะคะดังนั้นสี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สามหายไปเหลือหนึ่ง หนึ่งคูณกับ อะไรย่อมได้ตัวเดิมก็เหลือ x บวกเจ็ดเท่ากับ ตัวนี้สามารถตัดได้นะคะสาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า ห้า สี่เป็นยี่สิบ เราต้องการหา x ตัวเดียว x บวกเจ็ดต้องทำไง ลบเจ็ดทั้งสองข้างนะคะดังนั้นซ้ายมือจึงเหลือ x เท่ากับสิบสามนั่นเองโอเคนะคะนี่คือคำตอบ เอาละลองแทนค่าดูนะคะลองแทนค่าดูเอาสิบสามไปแทนใน x นะคะก็กลายเป็น สาม สามคูณกับสิบสามบวกเจ็ด นะนักเรียนเอาไปแทนใน x ตรงนี้นะ x เท่ากับสิบสามเห็นไหมคะ หารด้วยสี่ เท่ากับสิบห้าจริงไหมเราลองมาเช็คดูสิบสามบวกเจ็ดเป็น ยี่สิบ คูณสามหารสี่เท่ากับสิบห้าจริงไหมนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ห้า สาม สิบห้า ดังนั้น เมื่อมันเท่ากันที่เราตอบสิบสามจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เอ็น เอส โอเคครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครดูเองให้พอสก่อนแล้วทำก่อนแล้วค่อยเปิดเฉลยทีหลังนะคะวิธีการเรียนของครูนะ ดังนั้นข้อนี้ แปด เอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับสิบสองกำจัดลบสี่ต้องทำไง บวกสี่ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะซ้ายมือลบสี่บวกสี่หายไปจึงเหลือแค่ แปด เอ็กซ์ เท่ากับสิบสองบวกสี่เป็นสิบหกต่อจากนั้นทำยังไงให้แปดหายไป จะเขียนอีกบรรทัดก็ได้แต่ครูไม่เขียนแล้วนะคะทำไงให้แปดหายไปก็คือหารแปดทั้งสองข้าง แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปดเหลือ x ตัวเดียว x เท่ากับแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกนะคะคำตอบจึงได้เป็นสองลองดูนะคะแปด สอง สิบหกลบหก สี่เหลือสิบสองถูกต้องนี่คือการตรวจคำตอบนะคะ ต่อไปข้อที่สาม สอง เอ็กซ์ บวกแปดเท่ากับสิบสองทำยังไงให้บวกแปดหายไป ลบแปดทั้ง สองข้างนะคะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสิบสองลบออกแปดเหลือเท่าไหร่ เหลือ สี่ นั่นเองนะคะ เอาสองทำยังไงให้สองหายไปกำจัดสองโดยหารสองทั้งสองข้างเพราะสองมันคูณนะคะสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองเหลือเหลือ x เท่ากับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ มีค่าเท่ากับสอง ลองแทนค่าดูนะคะลองแทนค่าดู สองอยู่ตรงนี้สองคูณสองเป็นสี่บวกแปดเป็นสิบสองถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สี่วันนี้เราจะทำเจ็ดข้อนะคะ ข้อที่สี่ข้อนี้แตกต่างจากข้อ แตกต่างจากตัวอย่างที่สองนะคะนักเรียน ตัวนี้มีวงเล็บ เราจะกำจัดตัวหลังสุดออกก่อนคือสามส่วนสี่คูณด้วยสี่ส่วนสาม แต่ข้อนี้ไม่มีวงเล็บ พอไม่มีวงเล็บปุ๊บห้าส่วนหก x บวกห้า นักเรียนคิดว่าการดำเนินการหลังสุดคืออะไร บวกห้าดังนั้นต้องกำจัดบวกห้าก่อน ทำอย่างไรให้บวกห้าหายไป ลบห้าทั้งสองข้างนะคะ เราจะทำการลบห้าทั้งสองข้าง เมื่อลบห้า ห้าลบห้าเหลือศูนย์ก็เหลือห้าส่วนหก x เท่ากับ สามสิบลบห้าเหลือยี่สิบห้า ต่อจากนั้นกำจัดห้าส่วนหกละเพราะต้องการ x ตัวเดียว ทำอย่างไรให้ห้าส่วนหกหายไป คูณด้วยหกส่วนห้า x นะครูไม่ใช้เครื่องหมายคูณก็ได้นะคะใช้วงเล็บนะ นักเรียนจะได้ไม่สับสนกับ x นะคะ เมื่อคูณด้านซ้าย คูณด้วยซ้ายด้วยหกส่วนห้าก็ต้องคูณด้านขวาด้วยหกส่วนห้าเหมือนกันนะคะตัวนี้นะที่เป็นตัวที่เท่ากันนะคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันนะคะ แต่ซ้ายมือสามารถตัดได้หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้าเหลืออะไรตัวเดียว เหลือ x ตัวเดียวขวามือ ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้า ห้า หกตอบ สามสิบนั่นเอง นักเรียนลองไปเช็คด้วยตัวเองนะคะลองไปเช็ค คำตอบด้วยตัวเองอ่าข้อที่ห้านะคะ ข้อนี้ห้า สาม x บวกสามส่วนหกข้อนี้เหมือนตัวอย่างค่ะ ดังนั้นนักเรียนทำด้วยตัวเองได้เลยนะคะ กำจัดอะไรก่อนอ่าครูไม่เขียนโจทย์แล้วนะรู้สึกว่าไอ้พื้นที่มันจะไม่พอนะคะ ห้าส่วนหกต้องคูณด้วยหกส่วนห้า เมื่อคูณด้านซ้าย ตัวนี้สิ่งที่แปลกปลอมมาเมื่อคูณด้านซ้ายก็ต้องคูณด้าน ขวา นะคะหก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้าหายไป เหลือ สาม เอ็กซ์ บวกสามเท่ากับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สามสิบ หก หก สามสิบหก นะคะ พอถึงตรงนี้ สาม เอ็กซ์ บวกสามกำจัดอะไรอีก จากบวกสามลบสามทั้ง สองข้างนะคะก็เหลือ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สามสิบสาม ต่อไปกำจัดอะไรอีก สามคูณ x ก็หารสามทั้ง สองข้างเหลือ x เท่ากับ สิบเอ็ด นักเรียนที่ทำลงไปในสมุดเนี่ยจะดีกว่าทำลงไปในชีตนะคะเพราะตัวหนังสือ รู้สึกว่าช่องมันไม่พอนะคะ โอเคอ่ะต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกข้อนี้แตกต่างจากข้อที่ห้า ข้อที่ห้าคือมีอะไรเอ่ย วงเล็บเรา สาม เอ็กซ์ บวกสามแล้วจึงจะคูณห้าหารหกนะคะ แต่ข้อนี้ ดูการดำเนินการดีๆนะคะ ห้า เอ็กซ์ ลบสามทั้งหมดหารสอง ไม่มีวงเล็บนะแต่ทั้งหมดหารสองดังนั้นอะไร เป็นการดำเนินการหลังสุดคือหารสอง ดังนั้นทำยังไงให้หารสองหายไปก็คือคูณสองทั้ง สองข้างนะคะคูณสองตัวนี้นะทั้งสองข้าง อ่า x ครูจะมีหัวหน่อยนึงนะ โอเค ใส่วงเล็บข้างบนก็ได้นะคะเพราะเพราะตัวนี้ความหมายคือวงเล็บคืออยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ แต่ห้าคูณ x นะ แต่ข้อนี้ มันสามคูณ x บวกสามทั้งหมดคูณห้าส่วนหกอีกรอบหนึ่งนะคะคนละอันนะ ดังนั้นข้อนี้ สองกับสองตัดกันเหลือแค่ ห้า เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับสองต่อจากนั้นทำไงต่อ กำจัดอะไรเอ่ย กำจัด ลบสามก็บวกใช้ตัวตรงข้ามจากลบก็เป็นบวกสามทั้ง สองข้างดังนั้นซ้ายมือจะเหลือ ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ ห้านะคะทำยังไงให้ห้าหายไปหารห้าทั้งสองข้าง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ก็เหลือ x ตัวเดียวนะคะเท่ากับห้าหารห้าก็เหลือหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายของวันนี้ ข้อนี้ข้อเจ็ดเหมือนกับข้อหกเลยดังนั้นนักเรียนต้องทำด้วย ตัวเองอ้าวตอบครูในใจนะคะหรือตอบถ้าเรียนกับครูในมีตก็ตอบเลยค่ะว่า ข้อนี้กำจัดอะไร เหมือนข้อนี้เลย กำจัด หารสองก็ต้องเอาสองมาคูณทั้งสองข้าง ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องกำจัด ส่วนสองหรือเอาสองหารเนี่ยก็ต้องคูณสองทั้ง สองข้าง อันนี้ใส่วงเล็บทีหลังก็ได้ เท่ากับสี่คูณสอง สี่ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะ อ่า คูณสองทั้งสองข้าง ตัวนี้ โจทย์ นักเรียนอย่างงงนะ โจทย์คือตัวนี้ นะคะ แล้วสิ่งที่ครู กำจัดสองก็คือคูณสองทั้งสองข้างตัวนี้ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง หายไปเลยเลยเหลือ สาม เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับ สี่ สอง แปด ต่อจากนั้นกำจัดอะไรอีก จากบวกห้า ทำอย่างไรให้บวกห้าหายไปใช้ inverse ของบวกห้านะคะ หรือตัวตรงข้ามของบวกห้าก็คือลบห้า เมื่อลบด้านซ้ายก็ต้องลบด้านขวา ห้ากับห้าหายไปเหลือ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สาม นะคะ ทำยังไงให้เหลือ x ตัวเดียว หารสามทั้ง สองข้างนะคะ ดังนั้นเหลือ x เท่ากับ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม ก็เหลือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ คือคำตอบ โอเค นักเรียนอาจจะลองเอาไปแทนค่านะคะ x มีค่าเป็นหนึ่งนะคะ ลองแทนดู สามคูณหนึ่งเป็น สาม บวกอีกห้าเป็น แปด หารสอง แปดหารสองเหลือสี่ เห็นไหมคะ ตรงไหมคะ ตรงเลยอะตรงคำตอบคือมีค่าเท่ากับสี่นั่นเองนะคะ โอเค ขอให้นักเรียนเอากระบวนการไปใช้แล้วใครที่ไม่เข้าใจลองทำซ้ำๆนะคะ ทำอย่างน้อยสองรอบนักเรียนจะเก่งขึ้น ใครอยากเก่งคณิตศาสตร์ต้องฝึกทักษะนะคะ ทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วฝึกทักษะที่ได้ทั้งหมดนะคะ ทำซ้ำๆหลายๆรอบ นักเรียนจะเป็นคนเก่งคณิตศาสตร์เองนะคะ โอเค เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ ลองฝึกทำดูมีแบบฝึกหัดให้อีก แปดข้อนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ